พาพี่น้องมาภูน้อยนะคะภูน้อยเทพมงคลนี่แหละเนาะสนะ
อืม
วัดภูน้อย เพราะว่าแฟนคลับบอกว่าให้มาก็เลยแอดก็เลยมาค่ะ จะพาแฟนคลับไปขอโชคลาภนะคะ กับรอยพระพุทธบาท เนาะใหญ่
อืม
เขามีรถอยู่ด้วยนี่
เลิกไหน
นะ ปูอยู่อยู่บ่
มันก็ต้องอยู่นะ
โอ้เขาก็มีคนอยู่ด้วยนี่รถหลายอยู่ ตอนนี้ได้อยู่บ่ท่อง
ได้ เขามีทางไปอยู่นี่
ฮะ
จอดรถมันมีทางไปอยู่ลมลมอยู่
เหมาะ
ตัวอยากเลี้ยวขึ้นนั่นจังน้อยก็ได้น่ะนี่
ว่าเลี้ยวแล้วหายถ้าถอยเธอเดียว
บ่แล้วบ่ว่าเลี้ยวเหรอแอบแอบเข้าไปหั่นนะ
ฮะ
แต่ทางนี้ก็ลมอยู่รถนะเขาสิมานะ
ค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องอันไปอันนั้นนะคะ
อืม อืม
ไปกราบ
อืม
ขอพรนะคะ ขอพรขอโชคขอลาภนะคะพี่น้อง
อืมอืมอืม
มากราบสะก้อนเฮาจังสิลงไปหาตัวเลขนะคะเนาะ
เออ
ตอนนี้เราบ่เห็นหลวงปู่ค่ะจักหลวงปู่เพิ่นไปไสพระอาจารย์เพิ่นบ่อยู่เนาะค่ะแอดก็เลยถ่ายบรรยากาศหม้องนี้ให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวแอดจังสิพาพี่น้องลงไปหาตัวเลขนะคะ
โอ้แม่นแม่พ่อบังตามจ้ะ ว่าหากหลายบ่มีทางออกหลายแต่ที่มาคิดท่าดีมาคิดมันจบแล้วมันมันมีหยังเกิดขึ้นกับ กับเออ จังว่าจะจะเป็นหยังคือคิดจังซั่นพ่อบังตามก็คือคนคิดเอาทางที่ดีว่าเออก็อยู่อันนี้ว่าว่า บ่คันบ่ถามดอกเฮาก็เว้าแต่เฮาเฮาก็เว้าแต่เฮาบ่ไปถามซื่อๆ
มาพาลงไปมองอัน
มา
รอยพระพุทธบาท
ไปมา
แล้วก็ เอาลงมาไปเป็นหมู่มองนี่นั่น
เออ
จะนาคพี่นะ พี่นะมองเข้าไป
กันที่จะเรียกว่าจะกันพ่อบังตามว่า
มากับลูกสายนะคะ แล้วก็อันยายนาค
แก้ไขกับทางที่อื่นเลยเนาะ เออมันก็โทรไปถามพวกแกก็ถามว่าแกโต มันบอกว่ามันให้มันฟังแต่ตาลูก รู้จังว่า เนี่ยนะที่ตัวมันเคยคุยเยอะไว้แล้วที่ตัวว่าไอไอที่ตัวไอเสียที่ตัว มันบอกว่ามันนอก เธอว่าอันเนี้ยตัวบอกเขาว่าตัวเสื้อฟังตัวนะ อันเนี้ยกันนี่
วันนี้มากับยายนาคอีกแล้วค่ะ เขาก็สิพาพี่น้องสุกูสุคนลงไปข้างล่างเหมือนเดิม
ว่าแต่บ่อยากให้ลูกหลานมาพาเดียว
ย่าง ย่างอัน
ติดกันไปให้ลูกหลานพาเดียวกันที่ว่าพวกเราอันนี้มันเปลี่ยน
ตัวเลขนำโชคนะคะเนาะ
อืมมันที่มาได้ยินแบบสดๆเป็นสิว่าสิพาเดียวเฮาก็เลยจะค่อยอยู่ได้ซ้ำซ้อยนี่ล่ะค่อยเว้าค่อยเตือน เข้าแล้ว ซ้ำเว้าหั่น โอ้ยนี่ก็เตรียมตัวตายแค่นั้นแหละพี่เอ้ย บ่เว้าเหงาแล้ว ไปถึงปะ
สวัสดีค่ะ <laughs> อันพระอาจารย์บ่อยู่บ่
เป็นดูฟังเสียง
โอ้ อันนั้นเพิ่นอยู่อันว่าสิอัน
สิบบาทนี่
ฮะได้
วุ้นจุดจุดจุด
ได้อันได้มาแต่ไสอันว่าหัน
ผักตัวจุดๆเลย โอ้ยเห็นอยู่เสือน้องชมพู่เพิ่นนั่นล่ะ
บ่โอ้บ่ค่ะ ขออนุญาตนะคะอันอันนี้เพิ่นเสากระสร้างเด้เนาะ เนาะเพิ่นเสากระสร้างเนาะอันนี้เนาะ
เออเขาก็เฮ็ด
โอ
เพิ่นสั่งว่า
้
ปีน้ำเฮานี่ล่ะ
ตอนมากะตอนมาถ่ายก็เห็นอยู่ไหมค่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวสิอันเดี๋ยวสิลงไปอันเบิ่งอันมองรอยพระพุทธบาทเพิ่นว่าอันแฟนครับ เพิ่นเห็นตัวเลขอยู่ในหัน
ว่า
งวดวังหัน
อันส่งไปส่งมัน
ก็เลยว่าสิไปถ่ายให้เขาเบิ่งอีกจริงๆกะว่าสิบ่ได้มาแล้วล่ะมันอันนั้นนะก็เลยว่าอาสิลงไปถ่ายให้อีเบิ่งอีกเทื่อนึงแต่ว่าหนูหันเห็นคนละตัวดอกกับเพิ่น ค่ะ
อันได้อยู่ ไปมันนั่น
ฮะ
ได้อยู่บ่
บ่ได้งวดวังหันน่ะค่ะ มาแต่บ้านเดียวกันมาเลยแม่นบ่คะนี่
แม่ครอบครัวเดียวกันไปงานเดีย้ว
โอ อยู่จักมือค่ะ
เก็บก็คืออยู่อาทิตย์หนึงนี่ล่ะ
โอ้ ค่ะ เอาจะได้กะ
เพิ่นก็เจ้ามาก่อนเขาเจ้าก็เมื่อแล้วหลายสุดแล้ว
แม่นบ่จักสุดแล้ว
เอ้ยหลายสุดแล้ว
เนาะโอ้อันอยู่หม้องใดคะหม้องนี้บ่
นี่แหละ
โอ้
นอนก็นอนอยู่นี่แหละ
ค่ะโอ้สบายดีสันเย็นดี
จ้ะ
นอนนี่ก็ได้เนาะกลางมุ้งนอนเนาะ
บ้านมันจัง สงบ
<laughs> ค่ะ แม่นอยู่ มาหานี่ละเพิ่นเฮ็ดดีดีหวะ
เออ
ไปขอตัวลงไปก่อนค่ะ
จ้า
หาโชคให้แฟนครับ
โชคมันโชคมัน
จ้า <laughs> เฮ็ดจะได้ละแฟนครับว่าเขาเห็นตัวเลขให้มาเบิ่งให้ก็เลยว่าสิไปเบิ่งให้อีกก่อน เธอเพิ่นมีโชค
ถ้าเจ้ามีโชคนะ
เฮาเหลียวบ่เห็นแต่เพิ่นเหลียวเห็นแหม
เจ้ามีดวงมีโชค
ค่ะ อ่าผู้นั้นคือไปไวแท้เนาะบ้านนี้คือให้ข่อยย่างคนเดียวบ้าน
เอา ว่าเสือน้องชมพู่คนนี้จะเห็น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 
บรรยากาศค่ะพี่น้องเอ้ยนะคะ ถามว่าน่ากลัวมันก็บ่ได้น่ากลัวดอกค่ะ เพราะว่าบ้านเฮาก็อยู่แบบบ้านๆแบบนี้เนาะค่ะ อันนี้อยู่แบบอ่า ภูเขาลำเนาไพรเนาะ มันก็เป็นบ้านเจ๊ตังมันเป็นภูนะคะ มันเป็นภู อันนี้เป็นทางย่าง ไปหารอยพระพุทธบาทพี่น้อง มาสามคนมาก็ลูกชายแล้วก็มากับมันน้าสาวค่ะย่างตามก้นกันมานี่แหละแต่ว่าแอดท้ายผัดเดี๋ยวเบิ่งคือบ่มีคนเนาะค่ะเนาะ
มันบอกทั้งที่ทั้งสองไหมล่ะมันบอกว่าอีสานที่ผู้เดียวนะมันคิดว่าพ่อ
ค่ะพี่น้องแอดกับค่ะ
ใจว่ามันว่าคนเดียวกับแก้ไขเดียวจริงเดียวจริง
แฟน ครับมาถ่ายก่อนนะคะ
แล้วก็ยอมแล้วก็ไม่ว่าสอนได้แก้ไขแต่เขาไม่ยอมรับทำนั่นเป็นทางเป็นทางซึ่งดีแต่มาอยู่นำก็มาอยู่แต่ให้มาขับรถกับมาหาคือมาเลือกเอาค่ะ
พาพี่น้องมารอยพระพุทธบาทเนาะค่ะ เพราะว่าท่านได้เห็นอัน
แค่ไปนำมาไป
แอดผาก
อันนี้เรื่องความตายเรื่องของอันนั้นเลย
พี่น้องมาส่องตัวเลขดู
เรื่องความตายคิดว่าจะตายแรกกันแรกนี่ก็คือเลือกนะเออจะแค่นั้นแหละเพราะว่าเขาเอาไปกับเทพ
ส่องตัวเลขให้พี่น้องเบิ่งเนาะ แอดก็บ่รู้ว่าจะเห็นบ่
นั่นแล้ว เขาเขาเขาบอกถือเลยหนูคือมาว่ามันก็เลยคิดอะไรคือคือพี่คนเดียวที่ไปโทษอีสานไม่ได้ที่โทษแต่ข้างอาจารย์เวลานี้ที่ต้องสอนแล้วใครทำเป็นก็ได้คือเฉยคนนั้นเขาไม่ต้องไปยุ่งไปถึงน้องเขาเออ
นี่ค่ะ
เออ
แอดส่องตัวเลขให้พี่น้องเห็นบ่รู้ว่าพี่น้องจะเห็นบ่นะคะ อันนี้
อืม ไม่รู้
เลขอย่างคะพี่น้อง ใช่ไหมนี่
เอาเว้าเว้ามา
อันนี้เลข
อืม
สองบ่ค่ะ
ให้กระตูนแล้ว
แอดว่าเป็นเลขสองก็ได้เลขเจ็ดก็ได้เลขห้าก็ได้อันนี้ไหมแอดก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะบ่รู้คือกันนะคะ
อืม อืม
อันนี้ก็ถ่ายให้ดูนะคะ เผื่อแฟนคลับเห็น
อืม
อาจจะเห็นตัวนี้หรือว่าตัวไหนนะคะ อันนี้มันเป็นเลขอะไรนี่ เลขหกหรือเลขเก้าเนี่ย
อืม
อันนี้ก็คือเลขเจ็ด
เออแต่แต่แต่มีแต่ว่ามันแต่ว่าใดบอกว่าเอาแล้วก็ไม่รู้มันคือตัวเองนะ
อันนี้คล้ายเจ็ดนะคะ
เออบ่มีค่ะมีอยู่ทางเลือกแต่บ่เลือกเพราะว่าจะเอาแต่ใจเจ้าของ
อันนี้ก็เหมือนเลข หกกับเลขเก้า อันนี้เหมือนเจ็ด
ทางเลือกนี้แต่พ่อของเอาแต่ใจเจ้าของเอาแต่ใจเขาเขาถึงกับบ่ที่มือมือมือสาวสาวกับบ่กองสารเขาถึงบ่บอกเอาแต่ใจแต่ใจเนาะแต่เมื่อวานนะแต่เมื่อวานมันไม่ได้ไม่แต่ที่ตัวมันเหมือนที่แต่แรกมันไม่มีตัวมันเขียวการก็หัวการก็ทำเราแต่มันทำคนเราเนี่ยแต่นี่กันมาแต่ว่าแต่มาเนี่ยแต่ก็มันมามันจะก็ทำมาก็แต่ที่กันไม่น่าจะเป็นเจ้าเป็นใจโน่นนั้นนี้เนาะที่ของมันก็แต่ว่าอยากให้อีสานมาไกลกันแล้วหนึ่งที่บอกกันมาเขาเขียนว่าแต่ก็ทางทางหลังทางหลังมาเป็นการโน่นนั้นนี้แต่ว่าเอาของเคยมาแล้วก็เอาแก่ตัวบอกบ้านนั้นหลังกันก็ไม่
พี่น้องลองส่องเบิ่งดูค่ะว่าตัวเลขที่เห็นจะเห็นตัวไหนคะ ส่องเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อเป็นแนวทางซื่อๆบ่รู้ว่าเห็นเป็นตัวใดเนาะเมื่อกี้แอดเห็นเลขสองกับเลขห้านะคะ อันนี้เขาเรียกว่ารอยพระพุทธบาทนะคะ แอดก็รู้สึกว่าแอดเห็นชัดอยู่ตัวนี้
ยานบ่หาเว้า ก็บ่ให้กันยาน
อันนี้เป็นเลขหก อันนี้คือเลขเจ็ดนะคะ หกหรือเก้าก็ได้ นี่เป็นเลขเจ็ด
เอ๊ะจะได้ตัง
เห็นไหมบอกตัวเลขมาหา
ชื่อไส เขาบ่ได้เอาหยังทาบ่เขาก็ซื้อ
ไม่ได้ถ่านแล้ว
โอ้ยโชคลาภอยู่ไสเนาะ เขาบ่ได้มีหยังมาทาให้ก็บ่เห็นแล้วเพิ่นก็สิบ่ได้ ให้เขาเห็นก็ดูจะได้เพิ่นอยากให้โชคให้ลาภเขาเขาก็สิเหลียวเห็น อ่าให้โชคลูกหลานเด้อให้มองเห็นเลขตัวเพิ่นได้อีกมื้อสองมื้อก็เลขหวยสิออกก็
ค่อยเห็นว่างั้นเลข
เอาตัวโชคลาภให้อันลูกหลานน่ะเด้อ โอ้ยยุงหลายอันนี้ บอกลูกหลานให้โชคให้ลาภเด้อถ้าบอกลูกหลานคือลูกหลานก็สิเอา พวกมันดอกไม้ธูปเทียนมา สักการะบูชาเด้อ ให้ลูกหลาน มองเห็นตัวเลขตัวโชคตัวลาภเด้อ ว่าตัวใดที่ให้โชคให้ลาภ
บรรยากาศอยู่ในป่าพี่น้องก็บ่แม่นว่าป่าคักดอกมันอยู่เทิงภูค่ะและลักษณะภูมันก็เป็นแบบนี้แหละ
อันนี้ก็รอยรอยรอย
รอยพระพุทธบาท
รอย รอยเท้าพระพุทธบาท เป็นก้อนหินที่เกิดขึ้นเองเนาะ เกิดขึ้นเองก็ หาโชคหาลาภ เพิ่นจะให้โชคตัวใดเนาะเพิ่นก็สิ ให้เราเห็นอยู่ตัวว่าเพิ่นจะให้โชคให้ลาภตัวใด เอาบอกมาโน้จะได้สิ
เพิ่นคือเขียนว่ารอยรอยรอยพระบาทโลหิต
อืม
เราเขียนรอยพระบาทโลหิตฮ้อว่าซั่น
อืม ถูก